สวัสดีครับ ฝากช่องทางติดตามใหม่ทางนี้ฮะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ย TikTok นะฮะ ฝากนะครับ คลิปตลกตลกรอคุณดูอยู่นะฮะ ครับ สวัสดีครับพี่ทุกคนนะฮะ กับเช้าวันอาทิตย์นะฮะน็อตได้หยุดต่อหนึ่งวันนะฮะทีมงานแถมให้ครับผม เรากำลังนี่ฮะ ไล่แพ็คอยู่ครับ อันนี้ หนึ่งชุดฮะ อันนี้คือของไปบริจาคฮะ อันนี้กล่องใหญ่มากครับพี่ ดูกล่องนะฮะ กล่องใหญ่มากก็เหลืออยู่ฮะ อันนี้ฮะตะกร้านี้ครับผม ก็กับเสื้อผ้านี้ฮะ ที่เราจะบริจาคครับเห็นไหมฮะ หนึ่งกล่องใหญ่ไปแล้วครับ อันนี้ น่าประมาณสองกล่องได้ครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับ มา นี่มา มาน้อยครับผมอันนี้ฮะช่วยอะไรไม่ได้ครับ ช่วยกำลังใจครับผม <laughs> นี่แม่ครับ แม่กำลังทำข้าวครับวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของแป๊บนึงฮะ แล้วของพี่ๆที่ประมูลอยู่นี่นะฮะ นี่ฮะ เราจะแพ็คแยกกันนี่ฮะ มีของแถมไว้ด้วยครับผม รอไปสักครู่นะฮะกำลังเตรียมแพ็คครับผม ไปฮะ พอไหมสองกล่อง
ไม่น่าพอ
พอไหม
ต้องอีกกล่อง
นี่ฮะ เสื้อผ้าเนี่ย เยอะครับ เยอะ กระเป๋าไว้ด้วยครับ กระเป๋าเสื้อผ้าด้วย อันนี้ บริจาคให้ คนที่ไม่มีจริงนะฮะ อันนี้ สภาพ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ของของน็อต บางตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ของแม่ที่ แม่ตุ้มทองได้ แม่ไม่ได้ใส่เลยนะฮะ เป็นผ้ายีนนะผม
น้อยจัง
ไปครับผม แพ็คของต่อละ นี่ อันนี้พอไหม เพิ่มไหม
ไม่ต้องเพิ่มเอาตะเกียบ
เนี่ย
ตังหนีทำไมอ่ะ
เนี่ย ปิดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเอานี่พอก็ได้เนี่ยกล่องเนี้ยมันปิดไม่ได้
ทำไม หนูช่วยดัน
แตกเลยก็เดี๋ยวลองดู พอป่ะกล่องนี้กล่องนี้น่าไม่พอเลย
ติดเป็นม้วนเลย
ไม่พอหรอก
นี่อันนี้มันเหลือ ม้วนเอาน่าจะ
ยังทำบุญได้อยู่นะเนี่ย ยังทำบุญยังอยู่ได้นะครับผม
แต่ว่าส่งไปนู่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ กล่องมันเล็กเลย หมดไปโอเค
เดี๋ยวต้องม้วนเอาอ่ะ
ที่เราม้วนเดียว
เอา
เนี่ย
ส่ง
นะ ม้วนเนี่ย มาทำอะไรฮะ ช่วยอะไรมึงอะ พอปะ น่าจะไม่พอ ไม่สองกล่องโอ้โห สองกล่องสามกล่องเลย เยอะมาก เยอะมากครับผม น่าจะประมาณอีก สองกล่องได้ กล่องก็เริ่มเต็มแล้วเต็มแล้ว โอเคนะครับ เต็มครับผม นี่ไม่ไม่ได้แพ็คน้ำพริกนะแพ็คเสื้อผ้าครับผม ทำบุญครับนานๆเราทำบุญทีฮะ บริจาคเสื้อผ้าครับ ไปครับ ขนของครับผม ไป รถส่งไปรษณีย์ครับไปปัง เฮ้ย ไปเปล่า เนี่ย รถครับผม นี่ครับมีนี่ฮะ นี่อีกนะ ไปครับ หมดหรือเปล่าเนี่ย นี่ เตรียมไว้ข้างหน้า เอาทำรถพอยวะ ถ่ายนี้ก็ได้ฮะเดี๋ยวรถขึ้น ร้อย ไปครับ ไปครับผม เดินทางครับไปครับบริจาคของที่ ไปรษณีย์ครับผมลุยครับ แดดค่อนข้าง ร้อนครับ ร้อนถึงร้อนมากครับผม ออกถึงบ้านแล้วไปแล้วครับ เดินทางไปรษณีย์ใกล้ๆบ้านครับนิดเดียวครับผม ห่างประมาณขับรถประมาณ ไม่เกินสองนาทีครับ ที่นี่อยู่ใกล้เกือบทุกอย่างครับไปรษณีย์ แฟลตอะไรก็หลายอย่างครับของกินไม่ต้องห่วงครับบึ้มเลย ของกินเต็มครับผม จะร้อนมากครับวันนี้ ร้อนจริงๆครับ ครับผมถึงแล้วฮะ เราไปเอาของลงกันครับ ไปครับ ของเอาไว้ไหนไว้ไว้ข้างในเหรอ
เดี๋ยวเอาวางนี่ก่อน
ไหนเขาร้อนนะร้อน ไม่